ก่อนเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่าคอมเมนต์ที่สำคัญก็คือ กดซุปเปอร์ตังให้แน่เด้อทุกคน
Hi everyone, everything Singapore today tonight นะก็สบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนมื้อนี้เจ๊ขาวก็มาเปิดคลิปอยู่หน้าห้านของเจ๊ขาวนะ เพราะว่ามื้อนี้ก็มีแขกทัวร์ แต่ว่าของคนดังนั่นแหละ คือว่า เจ๊หน่อยเจ๊ขาวสิพาไปเบิ่งคนดังคนนั้นเป็นไผนะเพิ่นพามาเพิ่นเฮ็ดบริษัททัวร์บ่หรือว่าจังไดเจ๊ขาวก็บ่ฮู้นะ เพิ่นก็มาสนับสนุนห่านเจขาวห่านปิ้งไก่นะสิพาเข้าไปเบิ่งนะทุกคน นี่ อันนี้คือบ้านเจ ปิ้งไก่นะปิ้งไก่นำเสนอนะทุกคนนี่ ปิ้งไก่แซ่บๆแขกทัวร์เฮากับมาประมาณสี่สิบหรือห้าสิบสองคนเจขาวก็จำบ่ได้แน่เนาะ เพราะว่ามุมกล้องอันมันอาจสีดำๆบ่หรือว่าจังไดแต่ตัวจริงไก่นี่นะแดงๆงามๆเด้อทุกคนนี่จังไดสิพาเข้าไปเบิ่งด้านในว่ามีไผมาแน่ เป็นไข่นะ ผู้ใดไกลไปไกลมาก็แวะอุดหนุนเลยเด้อนะทุกคนนะ รีวิวหน้าห้านก่อนรีวิวหน้าห้านก่อน บวมเนาะ คือขายที่ทำมันนี่ บะ อ่าจะขายหมัดเท่าไหร่ตอนนี้ เออ ฮะ เออแต่ก่อนขายหมัดเท่าไหร่ก็ ตอนนี้มัดสามมัดเสาห้า เออมัดสิบพันเนาะ กูคิดว่ามันสิบพันหรือสิบกว่าพัน น้ำตาลกับสามพันคือเก่า สามอันห้าสิบ สามอันห้าสิบนี่มาแล้วนี่รีวิวห้านน้อยหนึ่งรีวิวหน้าห้านน้อยหนึ่งนะทุกคนนะนี่ เจดาเจดาก็ตื่นแต่เช้ามันยังไม่ร่างหน้าอันวะตื่นแต่เช้าเจ้าของเจ้าของห้านหันตื่นสาย
มีคนเบิ่งแบบ
อืม คนสวยนะ สวยวันสวยคืน
ไปแล้ว
ว่า
ผู้ใดอยากสวยเนาะแบบแองจี้
เออ
กินน้ำหลายๆ
ต้อง ที่นำลาย
แล้วก็กินปิ้งไก่เซโนเจเต็ก
ๆโอ้ลดก็ตรงนี้แหละ
นะ แม่
แองจี้จะสวยจะรวยก็ต้องนี้แหละ
ถูกต้อง
เนาะ
อันยังไม่ได้รวยที่นี่คันรวยไม่เห็นหน้าเลยนี่
เป็นอย่าง ขนาดนี้ยังบ่รวยวะอุ้ย
ว่าบอก คันรวยบอกงาน
บาป <laughs> มันบ่แม่นแองจี้เป็นคนดูเด้แองจี้เป็นคนดูเป็นคนขยัน เขาว่าพ่อบ่มีเห็นบ่ อ่ะบ่ได้แข่งกับเพื่อนสาวบ่ หันตาแม่แม่ยังก็
เรียกเป็น
แม่เบน
กล้าผิดใจกับเพิ่น
เป็นอย่าง
เพิ่นขึ้นห้องกลับบ้านตลอดโอ้เก่งๆ
<laughs>
อืม เก่งๆอืม
เพิ่นเก่งแฮงบ่ ได้ข่าวว่าแองจี้แบบว่าออกรถใหม่ราคาสิบสองล้านบาทวะ นะ ค่ะ
โอ้ผู้ใดเดี๋ยวนี้
อ้าวก็คน
ผู้ใดจังได้โอ้ตายแล้ว
โอ้โหคนดังขนาดนี้บ่ฮู้ได้จังไดเนาะ ว่าแล้วดีดีใจนำด้วยเด้อ
ขอบใจละล่ะ
อื มตอนนี้เพิ่นก็เนาะสิเข้าเข้าซ่านเลยเนาะวัดเซาหลินหรือว่าอยู่อัน
เกีย
เตรียม
เกียมเข้าวัดอันนั้น
วัดหยังก็อยู่ดานังอันนี้ไปไสแน่
การเลยวัดเอี่ยมวัดแม่กุฎีแล้ววัดเนี่ย
เพราะว่าเนาะ เพิ่นพาทัวร์บริษัทเพิ่นเองบริษัทตัวเองอีกเนาะโอ้ยสะออนเลยเนาะ คนแบบว่าเนาะ คนมันสิลุ่งเฮ็ดแล้วมันก็ขึ้นหมดเลยเนาะ จับหยังก็เป็นเงินจับหยังก็เป็นทอง
แม่
นะทุกคนมันก็มาอุดหนุน
เพิ่นละเสียวเสียวรถใหญ่อ่ะ พอเห็นรถเมล์มันซุกเข้าเฮือนหั่นเนาะไอ้เนาะ
<laughs> แม่น
ก็ละเสียวเสียว
แม่นละ พระผู้ว่าขึ้นหลอดแต่ผู้ว่ายิ้มให้นะ
ซุกเข้าท่าจีนเลย
เออผู้ว่ายิ้มให้ บ่เออ บ่ผู้บ่าวถามบอกว่าสิพาเพิ่นไปเที่ยวเสน่ห์
อ่ะไปเที่ยว น้องเป๋
เมืองเว
คอยอานดาหนัง
ฮอยอันโอ้โห สี่วันสามคืน
เลยฮะ แมนซีนุสามคืน
ผู้บ่าวได้ไปใส่อะไรคุณ ว่าธนาคารบ่ธนาคารกันห้าอืม นี่ก็ไม่ทราบพันเป็นข้างในนะ อ่าเจดามีแฟนของแฟนเห็ดเห็ดเห็ด อันนี้แสนหา เข้าได้แล้วเข้าอ่ะ ตอนนี้ก็มาปิ้งไก่นะทุกคนแขกก็ยังไม่ได้ออกในห้าง วันนี้แขกมาอุดหนุนเอาสาวแองจี้มาอุดหนุนเนาะ น้ำมีเอากระตุก เอาน้ำตุ๊กใหญ่นิดนึง
บรรยากาศที่เซโน
แขกยังบอกจากห้างทุกคนกลับมาปิดไก่ต่อเนาะนั่นจะไปเก็บห้าง เจ๊ขาวก็ตื่นสายน้อยหนึ่งไม่ตื่นสายน้อยหนึ่งตื่นสายหลายเลยเนาะ
ตื่นสายหลาย
ตื่นสายหลาย ตั้งใจว่าสีอันนั้นนะครับ มันแบบคือว่าวเลยสุภาพมันบอกแข็งแรงแบบนี้แหละ วิ่งรอบหนึ่งสิบสองสี่โต สิบสี่โตคันตัวน้อยคันตัวใหญ่กับสิบสอง เวลาปิ้งโตมันต้องใส่เสมอกันนะ เวลามันมันสุกมันจะสุกทั่ว ไปเที่ยวจักมือนี่สิไง ตาตัว จะม่วนนะไปเที่ยวตอนนี้ บ่น่าตกนะเวียดนาม เสียคนกับประมาณนี้นะทุกคน เอาบ่เอาใส่ถุงสบะ กินน้ำทางเลย ฮะ เออ มีมักสเวอร์มาเขาเอิ้นมักหยังก็มัก มักสไลด์เนาะ มักสไลด์กินกับแจ่ว เพิ่นก็กินแล้วเพิ่นก็เตรียมตัวออกเดินทางต่อนะทุกคน เจ้ขาวก็ทำงานต่อจากนั้นกับเพิ่นออกแขกออกจากห้านก็เก็บห้านเก็บโต๊ะเพราะว่าน้องสาวก็บ่สบายเนาะแต่เจ้ขาวก็บ่สบายกันแหละทุกคน ปิ้งไก่ กินข้าวแล้วเลยเนาะทุกคนจักหน่อยฮะไล่เงินบ่ ไล่เงินเพิ่นเนี่ย ใกล้เพิ่นเท่าใด เออเปอร์เซ็นต์ฮะไก่จักโตตัวเดียวเหรอ
ตัวเดียว
เซนห้า เรียกแม่นบ่ แม่แสนห้าแสนห้าแสนหกแสนเจ็ดแสนแปดแสนเก้าสองแสนสองแสนสองห้าพัน สองแสนสองห้าพัน ภาษาเวียดจังไหนก็ให้ให้ ให้ไม่ จีนเหรอ
ในกระเป๋าเงิน
โอเค ใส่ปนเป็นไรตรงนี้ทุกคนสู่เห็น นี่ก็แล้วเลยนะทุกคน เพิ่นก็ รับประทานอาหารเพิ่นก็ออกเลยเนาะ ทั้งหมดก็ประมาณสี่สิบกว่าท่านนะ เอายังก็ อยากได้เบียร์ยัง
ไฮเนเก้นแช่เย็นมีบ่
บ่มีให้นักเกตถ้ามีแต่เบียร์ลาวโดย โตบ่เย็นได้บ่ ในรถมีอยู่แต่เพิ่นใส่ในบ่อทั้งหน้าเด็กนี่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 มันจะมีผักหนึ่งอ่ะเพิ่นเป็นทางน้ำก้อนโดยทำแองจี้แองจี้มีน้ำก้อนบ่ในรถบ่มีทางใส่น้ำก้อนบ่พอจะเอาน้ำก้อนให้เพิ่นได้
อ๋อนี่
ได้มีเอาบ่
เอาอ่ะ
<laughs> บ่คันจะเอาเขาไปซื้อให้ก็ได้จะเอาเอาบ่ให้เด็กน้อยขี่ไปซื้อให้เพิ่นกำลังสิขึ้นรถเนาะขากลับมาแหว่เด้อ
เว่
เป็นหยัง
มาทาน
ฮะเป็นหยังเห็นว่าสวยกันเนาะว่าบ่แหว่อีกแล้วเอาคือว่าบ่แหว่
บ่ได้แม่
เออสิบวชเลยใช่ป่ะ
เชื่อเลย แม่เนี่ย
เออเสื้อเนี่ยเดี๋ยวผู้บ่าวว่าจองข่อยเดี๋ยวเด้อใส่เสน่ห์มาให้หน่อยเด้อไอ้เนาะแล้วมักเตะบ้านไหนแล้วมาเตะกระเทยนำแล้ววะ
เลย
มันกำลังขึ้นรถนะทุกคน
แม่ไว้
กันหนึ่งรถเมล์นะหนึ่งหนึ่งรถบัสนะทุกคนภาษาไทยกันมันตุ้ยคือแบบนี้ราคากะตอนนี้เขาขายแสนหนึ่งเนาะราคามันสิลงกว่าเก่าหน่อยหนึ่งตัวนี้ก็ประมาณเจ็ดสิบแสนซาวมันมีหลายราคาแหละทุกคนนะใส่ก็ต้องใส่อันนี้นะเขาเอิ้นเนี่ยอันนี้ยัง
พลอยทาสี
พลอยทาสีคันเขาใส่ไม้อันนี้คือสมัยก่อนนะไม้เขาเอิ้นไม้ยังก็
ก็กล้วย
ไม่ยั่วก็กล้วยนะหรือว่าเป็นคนไก่มันกระบทันเพราะไก่ตัวใหญ่สมัยก่อนเฮาเห็ดกะเฮาใส่ยังก็ไก่มันเป็นขาเด็กมันก็เลยพาง่ายมันนี่อยู่ห้านมัดมือนะทุกคนแล้วก็อยู่จนฮอดแล้วนั่นแหละต้องเบิ่งก่อนว่าเจ๊คะสิลงปักเซบอก็คิดว่าคงสิลงนั่นแหละก็ต้องเบิ่งก่อนเพราะน้องสาวกับเพิ่นเป็นยังก็คอยังก็อภิดานบ่เขาจะเอิ้นยังก็เขาพอกเลือดเขาเอิ้นยังภาษาไทยนะ
อันนั้นคอกินคอกินเลือดเป็น
พอกินเลือดบอภาษาไทยเขาจะเอิ้นยังก็ไทรอยไทรอยไทรอยนี่แหละฉันว่าพิษจ้าขอโทษขออภัยนะทุกคนนี่ตัวใหญ่ๆนี่ตัวใหญ่อันนี้ตัวน้อยเจ๊ขาวก็อาจจะว่าพิษ
ไทรอยด์
มาอุดหนุนซอยในเด้อนะผู้ใดมาเที่ยวลาวหรือว่าผู้ใดสิขึ้นเหนือลงใต้แบบสิ เป็นไก่แซ่บๆเป็นไก่เซโนไก่ลาดแท้ๆนี่ทุกคนเวลาเนี่ยมันก็เรื่องเออเฮ้อแบบสิ มันก็สีเหลืองงาม หลังจากแขกออกจากห้างแล้วก็มาปิ้งไก่เลยทุกคนเพราะว่าทีมงานหนึ่งก็คือน้องสาวกับหลานๆเพิ่นก็เก็บห้าน เจ๊ขาวก็มาปิ้งไก่
นี่ตัว
ร่วมด้วยช่วยกันครับสุดท้ายเจ๊ขาวสิ่งที่พลาดนะ เป็นหวัดเป็นไข้เมื่อคืนนี่ก็อาบน้ำตอนอาบน้ำกินนี่ก็สั่นแบบสะบั้นนะทุกคน ทุกคนเคยเป็นแบบจะเป็นเป็นอย่างอาบน้ำหรือมันสะบั้น เลยสิไปหาหมอ หาเวลาก่อน เป็นหวัด ยังบ่สุกให้มันสุกแล้วเขาจังพลิกบาดเดียวคือแบบนี้นะเพราะว่าเขาจังบ่ได้พลิกหลายเทื่อนะบางคนอาจสิมักพลิกหลายเทื่อที่ขาวแบบให้มันสุกให้มันสุกทั่วนะ เป็นตะแซ่บแต่แซ่บเหลืองนะ มันเหลือง ตอนเช้าปิ้งจักสิบเลยเอาบ่หาสิบ
ฮอดห้าสิบแล้ว
เออหาสิบหกสิบเลยนะเพราะว่าไก่เมื่อวานไก่ในตู้พวกไก่สองร้อยเลยเหลือไก่ในตู้ก็ประมาณสี่สิบห้าสิบ สองมื้อถามว่าช่วงนี้ขายดีบอกก็พอได้อยู่น้อยนึงนั่นแหละเนาะทุกคน ทำอีว่าสิไปไอ้หยังก็ไปดำนาซอยคำสีคำสีผัดปฏิธุระว่าก็พอวันเลยเด็ว่าสิไปดำนาซอยเพิ่นมือหนึ่งนะถามว่าดำเป็นบอกก็พอได้อยู่หากบ่ถึงขนาดเก่ง ตอนนี้ปิ้งไก่ก่อนปิ้งไก่ก่อน ตอนนี้แขกคนก็ออกจากห้างหมดเลยนะทุกคน แต่เหลือลูกค้าโต๊ะเดียว ถนนหนทางกะ คนกับบหลายเลย ปิ้งไก่ไอ้ไม่ยังกะบัวมึงก็ยังหน่อยมึงก็เมื่อไว้ละมือเนี่ย เออ ขายดีเนาะ นะทุกคนนะคลิปนี้ก็สิได้ลาก่อนเด้อเจอกัน อี พี หน้านะจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในเด้อที่สำคัญก็ฝากเบิ่งโฆษณาในจักสิบวิสาววินะบ๊ายบายเจอกัน อี พี หน้าเนาะ